สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปฮั่งเส็ง วี ไอ พี บ่ายนะคะ ของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า นะ ตัวเด่นก็ ห้า กับ หก ตัวกันตัวรองก็คือ เจ็ด กับ หนึ่ง เนาะ เพื่อนๆก็รูดยาวเลยก็ได้นะ ห้า กับ หก ส่วนตัวรองก็คือซื้อตามที่เราขีดเอาไว้อะเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ เพราะว่าเราหยุดไปหลายวันเลยห้างเสงเราไม่ได้ทำเนาะ เพิ่งจะได้มาทำใหม่อีกนี่ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆถูกสามตัวตรงๆเนอะสามตัวก็มีห้าห้าหกหกห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ห้าหกแปดสองสามสี่หกหกเจ็ดเลขมันจะมาสูงหน่อย ก็ไม่สูงมากเนาะอยู่ในระดับปานกลางเนาะ ห้าห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งก็รูดยาวไปเลยเนาะห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าหรือจะซื้อตามที่เราเขียน ขีดเอาไว้ก็ได้เนาะ มีห้าหนึ่งห้าสามห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าสองมันจะได้ไม่ยิ่งเยอะเนาะเราก็แถมสามสองมาให้ หกก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกห้า เจ็ดก็เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดต่อด้วยสามหก หนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เลขมันจะเด่นคือห้ากับ ห้ากับหนึ่งมันจะเด่นเยอะที่สุดเลยนะ หรือเพื่อนๆจะรูดห้ากับหนึ่งก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ ให้ดูแนวทางสามตัวเป็นหลักนะที่เราจับนะคะ ให้ดูสองตัวท้ายเป็นหลักเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ